สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าพี่แป้งนะคะ วันนี้พี่แป้งจะพาทุกคนหนีออกจากฮอกวอตส์น้องๆ คนไหนเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์บ้าง แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เป็นเหมือนกับหนังที่เป็นเกี่ยวกับเวทมนต์ และฮอกวอตส์ก็คือโรงเรียนสอนเวทมนต์นั่นเอง แต่วันนี้จะไม่ให้เรียกพี่แป้ง วันนี้ฉันจะเป็นเฮอร์ไบโอนี่ ดูชุด ดูชุดกริฟฟินดอร์ชัดๆ แต่ทำไมเราจะต้องหนีออกจากฮอกวอตส์ล่ะ มันมีที่มาที่ไป แต่จะบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่กระโดดและเล่นอย่างเดียว คลิปนี้มีแจก Robux แต่แจก Robux ยังไง กติกายังไงรอติดตามเลย โอ้โห นี่เราจะต้องไปที่ไหนเนี่ย แล้วเราจะต้องไปขึ้นรถไฟใช่ไหมเอ้ยแอะ เอิ่มสะดุดยางมะตอยนิดหน่อย เอากระโดดก่อน โอ้โหยางมะตอยมันร้อนนะเนี่ย เอาอึ๊บ ฮึบ ฮะ เราต้องขึ้นรถไฟไปที่ไหน นี่มันชานชาลาเศษสามส่วนสี่หรือเปล่า รถไฟขบวนนี้จะพาเราไปที่ฮอกวอตส์ใช่ไหม ไปเลย โอ้ข้างในมันกว้างขวางมาก โอ้โห เราจะเจอแฮร์รี่กับรอนไหม ทำไมมีหม้อผสมยาอยู่ในรถไฟล่ะ เอ๊ะ เราต้องรีบหาทางออกแล้ว อุ๊ยอู้ ยาพิษ ห้ามอย่าเออยังเอิมพูดไม่ทันขาดคำ จะบอกว่าอย่าเหยียบยาพิษ อย่าเออเราก็เหยียบ อ้าว สวัสดี เธออย่าเหยียบยาพิษนะ เดินไปเลย ไปกระโดด ฮึบ ฮึบ โห โอ้ถ้าตกลงไปนี่แย่เลย ไปกระโดดก่อนฮึบนั่นรอนใช่ไหม รอน ฮัลโหล เราอยู่นี่ เราเฮอร์ไมโอนี่เอง มาเร็วรอน เราจะไปด้วยกัน เราจะไปฮอกวอตส์มาเลยหวัดดีเฮอร์ไมโอนี่ เรารอน รอนวิสลีย์ <laughs> บ้าไปแล้ว โอ้ ห้องนี้เราพาเราไปที่ไหนเนี่ย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยขวดยาพิษเต็มเลย โอ้โห เราต้องรีบปีน แต่เอ๊ะ ทางออกมันอยู่ที่ไหน อุ้ยมันมีข้างบนด้วย เราต้องรีบขึ้นไปข้างบนแล้วแหละ ไปเร็ว ขึ้นบันไดก่อนฮึบ ไปไป โอ้โห มันจะพาเราไปที่ไหนกันนะ กระโดดก่อนฮึบ ฮึบโอ้โห ถ้าตกไปนี่เริ่มใหม่เลยดิอะ โอ้ checkpoint ไปเร็ว เราต้องรีบวิ่งหาทางออกจากรถไฟขบวนนี้ แต่เอ๊ะ ทางออกมันอยู่ไหนกันล่ะ อู้อึ๊บ นี่มันหนังสือเวทมนต์แน่ๆ เราต้องข้ามไป เอ๊ะ นายคนนั้น ทำไมนายมีหนังสือบน อ้าว นายคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ ฮึบ เราต้องรีบกระโดดออกแล้ว เฮ้หรือว่าข้างหน้าจะคือทางออก ไปกระโดด อึ๊บ เออแอะ เกือบ เอือ ฮึบ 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 ถึงทางออกหรือยัง ยังอีกเหรอ ไป แน่ ข้างหน้าคือทางออกแน่ๆ เธอ รอเราด้วย ทางออกแล้ว รีบออ กันเลยดีกว่า โห คนนั้นไม่รอเราเลย เธอรอเราด้วย รอเราด้วยโอ้ หรือว่านี่ทางเข้าปราสาทที่เป็นเขาวงกตโหฮอกวอตส์มันช่างใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนี้ แฮร์รี่ พวกนายอยู่ไหนกัน ทำไมถึงปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว หรือว่าพวกนายจะโดนวอลเดอมอร์จับไป ไม่นะ เราจะรีบไปตามหาพวกเธอเอง พวกเธอจะต้องอยู่ในฮอกวอตส์แน่ๆโอ้เราถึงทางเข้าของประตูแล้ว เราจะไปตามหารอนกับแฮร์รี่กัน แต่ถ้าเราโดนจับตัวไปด้วยล่ะ เราจะออกมาได้ไหมอ่ะ ข้างในมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมน้ำยาสับปะรดถึงหกเต็มไปหมดเลยล่ะ หู ทำยังไงดี ถ้าเราเหยียบไปนี่เราต้องติดพิษแน่ๆเลย ต้องรีบไปแล้ว แฮร์รี่กับรอนกำลังรอเราอยู่ ฮึบ หูอย่าเหยียบนะเนี่ย ถ้าเราเหยียบเนี่ยเราต้องเท้าไหม้แน่ๆ อุ๊บไปแล้ว หูบันไดทำไมมันสูงขนาดนี้ล่ะ รอนกับแฮร์รี่อยู่ไหน เรามาหาเธอแล้ว เอ๊ะ เธอคนนั้นน่ะ รอเราก่อนสิ รอเราด้วยโอ้ยทำไมทางมันเป็นแบบนี้ล่ะ ข้างล่างมันคือน้ำอะไรกัน ฮึบ ต้องเหยียบหนังสือไป ไป ฮึบ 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 เธอ เธอคนนั้นน่ะ รอเราด้วยสิ
อะไรอย่ามาเรียกฉัน
เอ้า เธอเห็นรอนกับแฮร์รี่ไหม
ฉันไม่เห็นใครทั้งนั้นแหละ ฉันเห็นแต่ตัวเองในกระจก
เอ้า ได้เหรอ แต่นี่มันเส้นอะไรอะ อุ๊ย ขอกระโดดก่อน ฮึบ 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 อุ๊ย นี่มันหมวกคัดสรรนี่ ทำไมหมวกคัดสรรถึงมาตกอยู่ตรงนี้ล่ะ เราต้องเหยียบหมวกไปแล้วแหละ ไม่งั้นเราจะโดนยาพิษ ทำไมยาพิษถึงมาละหกอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยล่ะ อุ๊ย นั่นไงเพื่อนโดนยาพิษแล้ว ฮึบ เราต้องรีบกระโดด ฮึบ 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 เฮ้อ นี่มันช่องอากาศอะไรเนี่ย มันจะพาเราไปที่ไหน โอ้ นั่นไงทางออก มาเร็วคน เอ๊ะ นี่มันท่อน้ำเสียนี่ แล้วทำไมท่อน้ำเสียถึงมีคาถาอยู่ในนี้เต็มไปหมดล่ะ หรือว่าทุกคนจะหล่นลงไปในน้ำ ไม่นะ เรามาช่วยแล้วทุกคน จะไปช่วยใครได้วะเนี่ย โอ๊ย มากระโดดฮึบ โอ้นี่เราถึงทางออกแล้วเหรอ รอนกับแฮร์รี่นายอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนกันน่ะ ฮึบวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ๊ย พวกนายไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย รีบออกมาหน่อยได้ไหม หรือว่า เราจะต้องตามหาแบบนี้ไปตลอด โห ไม่นะ ฉันยังมีคลาสเรียนปรุงยาอยู่ แล้วที่นี่มันคือที่ไหนกัน ตรงนั้นมีไม้กวาดด้วย หรือเราจะต้องขี่ไม้กวาดไป แต่ว่าการขี่ไม้กวาดของเรามันแย่มากเลยอะสิ อุ้ยถ้าเราตกลงไปทำไงเนี่ย ฮึบ หู ข้างหน้าคืออะไร นี่มันท่อนซุงนี่ ถ้าเราตกลงไปในนี้นะโอ้โหนี่มันน้ำมักตะลังสีหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าใช่ ฮึบ หูนี่เสกคาถาไปเลย วิกาเดียริโอซา วิววัดชุบเราต้องรีบไปแล้ว รอนกับแฮร์รี่รอเราอยู่ อู้ที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันรถไฟ และตรงนั้นคือฮอกวอตส์เราอยู่ข้างนอกของโรงเรียนแน่ๆเลย ไปเร็วกระโดดข้ามหมวกไป ฮึบ ฮึบ อุ้ย ฮึบ ไปเร็วไปเร็ว เสกคาถาต่อ คาถาอะไรดีคีมีน่ะต่อได้อะเปล่า <laughs> คาถาอะไรวะ ฮึบ อู้ นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันขวดใส่ยาพิษหรือเปล่า กระโดดไปก่อน ปึ๊บ ฮึบโอ้โหเกือบตก นี่แน่เราต้องขี่ไม้กวาดไป โอ้วิวสวยมากเลย พวกนายไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันไม่มีเวลามาตามหาพวกนายทั้งวันหรอกนะ คลิปนี้มีแจกนะคะ อย่าลืมดูให้จบล่ะ ขี่ไม้กวาดไปเลย เย่ ไป ปุ๊บ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มีบ้านลมด้วย อย่าบอกนะว่าเราจบแล้ว ฉันจะตามหารอนกับแฮร์รี่ไม่เจอเลย จะมาจบแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไร ตามหาที่นี่ไม่เจอ เดี๋ยวเราไปตามหาที่ใหม่ก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับด่านนี้ที่แป้งเล่น โอ้โห เรียกว่าตามหาแฮร์รี่กับรอนทั่วฮอกวอตส์เลย แต่ว่าไม่มีวี่แววของเพื่อนเราเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนเราถูกจับไปหรือว่าหายไปไหนก็ไม่รู้นะ แต่แบบว่าพี่แป้งก็ตามหาสุดความสามารถแล้วเหมือนกันวันนี้เราแปลงร่างเป็นเฮอร์เบลนี่นั่นเอง ยังไงก็ถ้าน้องๆสนุกนะคะ หรืออยากให้พี่แป้งเล่นด่านไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากกด subscribe และกดไลค์และแชร์ให้พี่แป้งด้วยนะ บอกแล้วคลิปนี้มีแจก ไปดูกติกากันเลยค่ะ แจก Robux สองใบ มูลค่ารวม หนึ่งพันหกร้อย Robux กติกามีดังนี้ กดติดตามแฟนเพจแป้งชมทีวี กดไลค์ แชร์คลิป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน น้องๆคนไหนที่ทำครบ และคอมเมนต์มา จะมีเกณฑ์ตัดสินดังนี้ ผู้ที่มีคนกดไลค์คอมเมนต์เยอะที่สุด รับไปเลย